เช้าวันนี้นะครับจะพาไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาขออภัยแม่น้ำป่าสัก
ครับ
ค่ะ
ที่พระนครศรีอยุธยานะครับเกิดเหตุเมื่อวานนี้เรือบรรทุกสินค้าล่ม
ค่ะ
แล้วก็พลิกตะแคงอยู่อย่างนั้นนะครับทำให้คนที่เห็นเหตุการณ์ตกตกใจไปตามกันเลยทีเดียวและคราวนี้สำคัญจริงๆครับจุดวินาทีที่คนขับเรือและผู้ที่โดยสารมากับเรือนั้นกำลังจะเสียชีวิตเนี่ยนะครับปรากฏว่าโดดออกมาจากเรือได้ทันครับแล้วก็มีคนเข้าไปช่วยเหลือได้สำเร็จครับ
โอ้ยลงไปแล้วนั่น ลงแล้ว ไม่ทันแล้ว ลงไปแล้ว ลงมิดแล้วนั่น เห็นไหมอ่ะ
นี่ถ้าเกิดว่าคนขับเรือยังติดอยู่ในเรือนะครับการจมแบบนี้คือช่วยไม่ทัน
ค่ะ ไม่อยากจะคิดเลยพี่บ๊อบโห
ก็ แต่โชคดีครับทั้งสองคนมีสตินะครับที่อยู่บนเรือครับนี่เป็นวินาทีที่เรือยนต์ลากจูงบรรทุกสินค้าเสียหลักตะแคงแล้วก็ล่มกลางแม่น้ำป่าสักนะครับที่ที่บริเวณหน้าวัดปราสาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีคนขับเรือแล้วก็ภรรยานะครับปีนออกมาจากห้องบังคับเรือเนี่ยนะครับแล้วก็ออกมาขอความช่วยเหลือเนี่ยฮะแล้วก็ลอยคอออกมาเลยนะครับปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยมีเรือนำเที่ยวลำหนึ่งครับอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุตัดสินใจเข้าไปเลยนะครับเข้าไปเพื่อให้การช่วยเหลือซึ่งทำให้ทั้งคู่นั้นก็ปลอดภัยดีนะครับหลังจากที่ช่วยคนขับเรือและภรรยาได้ไม่ถึงสามนาทีก็เห็นภาพเรือที่มันจมลงสู่หน้าแม่น้ำป่าสักแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ
นางสาวจันทราคนขับเรือรับนักท่องเที่ยวก็บอกครับว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธออยู่บนเรือเลยนะครับ
ค่ะ
และกำลังรอนักท่องเที่ยวตรงจุดเกิดเหตุพอดีพอดีสังเกตเห็นว่าเรือลากจูงที่ลากกันมาเนี่ยกำลังจะจมลงครับแล้วก็เห็นสองคนเนี่ยนะครับชายและหญิงปีนออกมาจากเรือเลยตัดสินใจขับเรือที่รอนักท่องเที่ยวอยู่เนี่ย
ครับ
เข้าขับเข้าไปรับเพื่อที่จะให้สองคนนั้นปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ท้ายเรือเขาก็กระโดดออกมา
อ่า เขาเดินออกมาเลยเหรอ อ๋อ
พอจมแล้วเรือพอเรือเอียงปุ๊บเขาก็ไหลตามเรือมาแล้วเขาก็ กระโดดออกมาดีว่ากระโดดออกมาเนี่ยแหละ เพราะว่าเรือน่ะมันจมช้าจมช้าก็มีช่วงช่วงโอกาสที่ว่าจะออกจากเรือมา
พี่ก็เลย
แหมโชคดีจริงๆนะคะ ที่เรือลำนี้เขาอยู่บริเวณแถวนั้นไม่อย่างนั้นนี่ไม่อยากจะคิดนะคะ
ครับ
เรือลำที่จมเนี่ยเป็นเรือยนต์ลากจูงชื่อแสงเทียนลากจูงสิบสี่เป็นเรือเทียบข้างเรือบรรทุกสินค้าเพื่อที่จะคอยประคองเรือบรรทุกสินค้าปกติในช่วงน้ำหลากเนี่ยเรือบรรทุกสินค้าเขาจะต้องใช้เรือเทียบข้างช่วยในการเดินเรือ
ครับ
ครับ
ล่าสุดช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่ใช้เรือยนต์สี่ลำเอาไปลากเรือที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจากแม่น้ำป่าสักได้แล้ว
อืม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุที่ทำให้เรือลำนี้ล่มค่ะ
ครับ เคราะห์ดีนะฮะ
ค่ะ
ช่วยเหลือไว้ได้สำเร็จแล้วก็กู้เรือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
แหมเหตุการณ์ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยเรื่องของการใช้เรือเนี่ยเดินทางแบบนี้นะน้ำมันหลากอะ
การเดินเรือ
ใช่ใช่ใช่
น้ำหลากมากใช่
น้ำหลากน้ำเยอะหลายพื้นที่
ค่ะ